มาจ้าเพื่อนๆ เช้านี้จบในจานเดียว <laughs> รู้หรือยังว่าอะไรจบในจานเดียวเพื่อนๆ นี่ จบในจานเดียวเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผัดวุ้นเส้น ใส่กะหล่ำปลี วุ้นเส้นจะเยอะกะหล่ำปลีน้อยเดียว <laughs> หน่อยเดียว อันนี้ก็คือยำผักเหียด <laughs> ภาษาเมืองก็บอกผักเหียดแบบไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะเพื่อนๆ ก็ยังไม่ได้ไป search ดูนะ ว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะ เพื่อนๆ เคยกินไหมเคยกินยัง ถ้าคนเหนือก็รู้จักเนาะ คนเมืองเมืองก็รู้จักอ่ะผักเหียด แต่ไทยยังไม่รู้อะไร <laughs> ยังไม่ได้ไป search ดูเลย ไข่ต้ม1ใบ ปลาทู1ตัวเพื่อนๆ คือจบในจานเดียว ไม่ต้องมาพิธีรีตองเยอะตอนนี้ วันนี้เวลาเร่งรีบ <laughs> เดี๋ยวก็ชวนเพื่อนๆรับทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะ วันนี้จะทานข้าวเช้าหน่อยเนาะก็ประมาณ8 โมงกว่า วันนี้จะเช้าหน่อยวันตอนนี้ ก็คืออยู่ในจานเดียวจบ จบทีเดียวเพื่อนๆ อ้าว มาทานข้าวเช้ากันจ้า มันก็ยังเย็นอยู่นะเนี่ย ถ้าไม่ถอดเสื้อออกมันเกะกะอะงานมันเยอะใช่ไหม ทำงานเยอะวันนี้เตรียมโน่นเตรียมเนี่ยเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างไง ก็พอดีทำกับข้าวให้แม่เสร็จอะไรเสร็จก็ตักมาจบข่าว ตักมาจบข่าวทีเดียวจบข่าวเพื่อนๆ ปลาทูก็เหมือนกัน อยู่ในอันจานเดียวกันหมดเรียบร้อยจานเดียว โอ้จานเดียว จบในจานเดียว กินยำก่อนกินยำก่อน จะหอมข่านะเพื่อนๆ ตากก็ ตำ เอาข่าตำใส่ด้วยเนี่ยยำไม่ต้องใส่ด้วยนะ ใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำปลาร้ากะปิถั่วเน่า อาหารเมืองเมืองเนี้ยขาดไม่ได้ ถึงเราไม่กินนะเราก็ต้องใส่ให้แม่เขาอ่ะแม่เขาชอบกินนะใช่ไหม เขาเคยกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะเรามาดัดแปลงเราไม่ใส่เขาเขาบอกมาไม่อร่อย เราก็ต้องตามเขาอ่ะ เราก็ต้องตามเขา แล้วแต่นะบางท่านบางคนก็ผัดใส่หมูสับ แต่นี่แม่หมูสับไม่ใส่แม่เคี้ยวไม่ได้มันแข็ง ก็ใส่กะปิปลาร้าถั่วเน่านี่แหละเพื่อนๆเนี่ย เขากินไม่ได้แม่เขากินไม่ได้พูดถึงอะ <coughs> เสียงโทรศัพท์จะมาจะเบานิดนึง นะเดี๋ยวจะไม่มีเสียง นี่ก็คือปลาทูทอดนะ อร่อยจานเดียวเนี่ยก็เคยจบข่าว ชวนเพื่อนๆรับทานข้าวกันนะวันนี้ เขาบอกวันนี้เป็นวันแห่งความรักเขาบอก ของเรารักได้ทุกวันนะ รักพ่อแม่รักพี่น้องรักได้ทุกวันรักตัวเองรักเพื่อนๆรักได้ทุกวัน เราอย่างเรานี่ไม่เจาะจงแล้ว รุ่นเนี้ยนะรุ่นแรก <laughs> รุ่นแบบนี้ก็ไม่เจาะจงแล้วว่าเอ้ยฉันต้องไอ้คนนู้นคนนี้นะไม่ใช่อ่ะเรารักเพื่อนๆเรารักทุกคนรักพ่อแม่รักพี่น้อง รักทุกคนนะคะ <laughs> บอกอะไรป่านนี้แล้วยังมีความรักอย่างคนเรา อายุมากอายุน้อยนี่ไม่เกี่ยวกันนะการที่มีความรักอ่ะเพื่อนๆเราจะรักใครก็ได้รักตัวเองรักเพื่อนรักพี่น้องรักคือพูดง่ายๆว่า ต้องมองโลกในแง่บวกเนาะ อะไรอะทุกอย่างนะ ทุกอย่างเรามองโลกในแง่ดีอะไรอะไรมันก็ดีอะเพื่อนๆนะ มองทุกอย่างเนี่ยโอเคเลยใช่ไหมพูดถึงอะ มันก็ดีอะ อะไรก็มีความสุขเราคิดอะไรในแง่บวกนะเรามองอะไรในแง่บวกเพื่อนๆชีวิตเราอะมันมีความสุขอะมันออกที่หน้าตาเราอะ ว่าเออ นะตอนนี้เราให้การให้อ่ะใช่ไหมเปรียบเทียบเหมือนการให้อ่ะ เราให้เขาก่อนเนี่ยเรามีความสุขนะเพื่อนๆการที่เราให้เขาก่อนเนี่ยมันรู้สึกมันสุขใจอ่ะ มันบอกไม่ถูก แบบว่าเราไม่ต้องไปรอเขาให้เราว่าเมื่อไหร่จะให้ฉันว่าอะไรเงี้ยเราไม่ต้องรอ เราให้เขาก่อนเราหยิบยื่นให้เขาก่อนเท่านี้เราสุขใจเราแล้วเราไม่ต้องไปหวังอะไร ให้ใจเราสุขก็โอเคแล้ว <laughs> เลยไปถึงขนาดนั้นพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> เนาะจริงๆการรักเนี่ย รักแบบไหนก็ได้อะถ้าเราสบายใจเราอะ รักเพื่อนนะ รักพ่อแม่พี่น้องรักตัวเอง เท่านี้มันก็สุขใจสบายใจแล้วเพื่อนๆ เอาจะนานไปไหมเนี่ยโอเคก่อนไหม <laughs> พูดถึงเนาะ การที่เราหยิบยื่นหรือเรารักใครสักคน รักแล้วมีความสุขรักแล้วสบายใจอ่ะเพื่อนๆอย่างนั้นอ่ะ มันสุขใจโคตรๆเลยอ่ะ โอเคจบนะจบอย่างเงี้ย การที่เราให้เขาก่อนนะหยิบยื่นความรักความดีความ เขาเรียกความจริงใจให้เขาก่อนอย่างเงี้ยมันโคตรโคตรความสุขเลยเพื่อนๆ โอเคบ๊ายบาย <laughs>